หนี หนีเร็วหนี
อย่า
เสิร์ฟสกูถอยหลังหนีหนีเร็วหนี
มาดูตรงนี้เร็ว
โชว์ in YouTube ลูกที่หนึ่งไม่ลง อ่าเดี๋ยวลงสิบที อ่าเนี่ย ปึ๊บ โชว์ถอยหลังหนึ่งแต้ม สกูถอยหลังสองแต้ม ถ้าโดนเน็ตเมื่อไหร่ได้แต้มนะสกูถอยหลังถ้าโดนเน็ตถ้ากลับมาโดนเน็ตเมื่อไหร่ได้แต้มเลยนะ สองแต้มแล้ว เฮ้ยโอ้โห อันนี้ยังช้าไปสามแต้ม ดูเอฟเฟกต์แขนด้วย โอ้โหอันนี้ออกหลุดนอกโต๊ะ
อันนี้หลุด
หลุดออกนอกโต๊ะ เฮ้ยนิ้วยาวนิ้วยาว เฮ้ยปุ๊บมาเปล่ามาเปล่าอ่าสี่แต้มเดี๋ยวสิบแต้มตอน
ปาก
สี่แต้มแล้ว
มาดูดิ
สี่แต้ม
มาดูดิ
แล้วก็ห้าแต้มโดนเน็ตแล้วอ่า
วิววิววิว มาดูเร็ว
ห้าแต้มแล้ว
มาแล้ว
หกแต้มชัดเปล่า
เจ็ดแต้ม
หกแต้ม
เจ็ดแต้ม
ก็ไม่ได้ลงไม่ลง
เจ็ดแต้ม
แต้ม เอ็กซ์แขนหน่อย
แปดแต้ม
ลงดาวเดียว เก้า
ก็แปด
แปดแต้มไม่โดนเน็ต
แปดแต้ม
ต้อง
แต้ม
ต้องกลับมาโดนเน็ตถึงจะได้แต้ม
แปดแต้ม
โอ้เสียอย่างเสียดิ
เก้าแต้ม แปดแต้ม
โอ้ย
แปดแต้ม
อ่ะ
เก้าแต้ม
เก้าแต้มโดน
สิบ แต้ม
สิบแต้มโอ้แต่ลูกสุดท้ายช้านิดนึง <laughs> โอเคซับ